อันนี้ตัวกล้องนะครับ ผมก็ซื้อมาจาก Shopee 2,000 กว่าบาทนะครับ อ่ะตอนนี้แถมนี้ให้ด้วยที่แงะที่เขี่ยคราวนี้ตรงนี้ดูนี่นะ BYD Seal นะ อีรถคันนี้มันเหมือนมันมีช่องไว้ให้นะ อยู่ข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหม แต่มันเอากล้องออกว่ะ เดี๋ยวเราซื้อมาใส่อันไหนเราไปแกะดู ไปแคะดูหน่อยว่าเป็นยังไง อ่ะ แคะยากเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะค่อยๆงัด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 ออกมา ค่อยๆงัดเนี่ยแซะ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 ที่มันให้มาเนี่ยไอ้เหลืองๆเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วค่อยๆงัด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 ออก แล้วก็เอามือจับดึงข้างหน้าด้วยเนี่ยค่อยๆออกมาเห็นไหมมันง้างออกมาแล้ว ไม่รู้ว่าถ้าหักก็กาวร้อนนะ <laughs> อันนี้ออกแล้ว มันมีไหนลองมันอ๋อต้องออกข้างยวงไหมติดตรงไหนอ๋อมาข้างยวงเลย ตรงนี้นะ มันจะมีสลักตรงเนี้ยเนี่ยชิ้นนี้พอดีแกะออกมาได้แล้วเนี่ยไอชิ้นเนี้ยมันจะอยู่ตรงกลางก็งัดออกมาพองัดออกมาแล้วก็ยกมาได้เลยอ่ะออกมาเลย มันก็จะออกมาทั้งแผงนี้เลย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเปลือยๆอย่างนี้ นะ นี่ สายอยู่นี่นี่สายมันปล่อยปลายนี่ปลายสายอยู่ทางนี้นี่ปลายสายอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวต้องแกะที่พันออกนะพันออกแล้วก็เอากล้องวาง คัตเตอร์ไหม เราใจกล้าแล้ว ถ้าสายไฟขาดก็ฟันใหม่ก็ต่อเอา
ต่อ
กลัวอะไร รถเราเองพังก็รถเรา อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอากล้องมาลองวางใส่ดูว่าเป็นยังไงอ่ะแกะนี่ก่อนนะตรงนี้อ่ะปุ๊บอ่ะไหนลองวางดูซิ อ๋อมีสลักอะไรลงพอดีเลยนี่ว่า ลองใส่ดูเนี่ยเสียบเข้าไปเลย
เอาเสานี้ขึ้น
ไม่รู้ลองดูท่าไหนน่าจะดังแก๊ปมั้งแก๊ปมั้งดันเข้าไปดังแก๊ป แก๊ปป่าวะ เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เข้าเงียบๆเนี่ยนะ ไอ้เคียอย่างนี้หลุดอย่างนี้ขับเร็วๆหลุด อันไหนลองใส่ใหม่ให้มันดังแก๊ป อ่ะใส่ดังแก๊ปละแน่นละโอเคถ้าอย่างนี้แน่นเอาสายต่อเลย อ่ะ เสียบเลย อ่ะแก๊ปแล้ว อ่ะเรียบร้อยประกอบคืน อ่ะ อ๋อตอนใส่นี่ง่ายเว้ยแล้วตรงกลางอ่ะ
ใส่ทีหลังได้
แก๊ปง่ายไหม ตอนนี้ติดเสร็จเรียบร้อยอ่ะมาลอง test ดูหน่อยวางการ์ดแฟบตรงนี้แล้วก็สตาร์ท มาแล้ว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  โอเค ลองดิเสียบสายเข้าแล้วมันมาเลยไหม เห็นเขาบอกให้กดปุ่มนี้แช่ไว้จนมัน reset เดี๋ยวลองดิ อ๋อ โอเคกดปุ่มนี้นะปุ่ม power นะกดนี้กดลงไปเลย กดจนมัน reset กดแช่เขาว่ากัน อ่ะดับหมดแล้วเนี่ยจอนี้ก็ดับด้วยดับหมดเลย อ่ะมาละ ลองดูดิคุณภาพภาพเป็นยังไงเราโหลดหน่อย เห็นไหมมันเป็น Android อะ Android กำลังทำงาน โอเค ฟังก์ชันจับคู่ด้วยมี reboot ด้วยผมครับใช้จับคู่อะไรล่ะ อ่ะ reset อีกแล้วเหรอ อ่ะรอ reboot อีกทีหนึ่งดิ อ่ะมาต่อ reboot รอบ2มาอ่ะเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง มาแล้ว แล้วดูไงวะ อ่ะเอาไม่นี่ เดี๋ยว นี่ไงเครื่องบันทึกใช่ป่าวะเนี่ย เฮ้ย ไหนลองมือบังนี่เอ้ยนี่ไง เอ้ยเนี่ยตรงนี้กล้องเอ้ยโอเค เฮ้ยชัดนะ มันชัดมากเลยนะ แจ๋วนะชัดเลย อ่ะ เรียบร้อยนะครับอ่ะขอออกแดดหน่อยดิ หน้าจอสว่างชัดนะครับไม่มีแบบเป็นเงาสะท้อนนะเงาสะท้อนใครเงาสะท้อนเยอะแสดงว่าฟิล์มกรองแสงที่ติดมาไม่ค่อยโอเคนะอันนี้เงาสะท้อนไม่มีนะ อันนี้ติดฟิล์มกรองแสง มันไม่ค่อยมีเงามันก็เลยโอเค อ่ะ โอเคเรียบร้อยใช้ได้เอ้ยภาพชัดเลยใช้ได้ อ่ะ นี่โอเคเลยเนี่ย ชัดเปี้ยเลย เงาสะท้อนน้อยมากเลยแทบไม่เจอเลยต้องมี SD card อีกโอ้โห SD card ไม่มี SD card ใส่ตรงไหนเนี่ย นี่อยู่ตรงนี้มั้งเห็นตรงนี้แวบๆช่องเนี้ย มีช่องนี้อยู่ นี่ช่องกลางเนี้ยนี่ตรงนี้น่าจะใช่นะ SD card อยู่ตรงกลางระหว่าง USB สองข้าง